เอาล่ะ สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราจะมาสอนวิธีใช้ตัว signpost นะ ที่มีคนถามมา ก็กดตัว B นะ เป็น back นะ ตัว B ไปที่กระเป๋า แล้วจากนั้นก็มาตรงนี้นะฮะ นี่ อันนี้มันเป็นเกียร์ใช่ไหมเนี่ย แล้วเราก็มา item นะ B back แล้วก็ item แล้วมันก็จะมีนี่นะ signpost เนี่ย ทีนี้เวลาเราคลิกทีนึงเนี่ย ข้อมูลตรงนี้มันเป็น how to obtain ก็คือเราจะไปซื้อได้ที่ไหนนะ สมมุติผมคลิกตรงนี้ มันก็จะบอกว่าเนี่ยเราต้องไปซื้อตรงนี้ได้นะ โอเค มันเรารู้วิธีได้รับมาแล้วนะ ตอนนี้ผมทั้งตัวเหลือเจ็ดอัน ผมก็กดแล้วผมก็ place เนี่ย เราก็จะปักนะ มันจะมีให้ access เราก็จะพิมพ์อะไรก็ได้ คือภาษาไทยอะผมลองแล้วมันมันสระมันยังได้ไม่ครบนะ มันยังได้ไม่สวย มันยังได้ไม่สวยดีอะเออหวัดดี เออ อ่าหวัดดี แล้ว image ใช่ไหมแล้วก็เป็น take picture แต่เวลากด image มันเหมือนมันมันต้องพิมพ์ใหม่นะ ดังนั้นตรงนี้ต้องระวังนิดนึง คำสั่งก็อยู่นี้นะ W A S D คือ pan camera เนี่ย enter ก็ไอ enable time frozen ใช่ไหมแต่หลักๆ ผมว่าเราน่าจะใช้แค่คลิกขวานะครับ คือเราจะไปถ่ายไหน อย่างเช่นผมจะบอกว่าเนี่ยจดหมายอยู่ซ้ายมือนะ เออ ก็กดถ่ายได้เลย กดหมายอยู่ซ้ายมือกดถ่ายนี่ แล้วเราก็กด confirm add ใช่ไหมเรา add ไปหวัดดีแล้วก็เขียนว่าเนี่ย letter left hand ทีนี้มันก็จะมีใส่ท่าด้วยนะ ถ้าเรามีท่า อ่า ผมจะใส่ท่าอะไรดีนะ แกล้งตายแล้วกัน <laughs> โอเค นี่หวัดดีใช่ไหม letter left hand มีรูปชี้ให้ดู เออ แล้วเราก็กด enter ไปปั๊บ นี่เป็นเอาวิธีใช้เบื้องต้นก่อนแล้วกันนะ เพราะฟังก์ชันบางทีผมยังเห็นไม่ครบนี่ อ่ะเราก็มาดูนี่